สวย ปั๊บ ปะเขาให้
ตามมีตาม ติดเลยวะ
โอ้ย
อือหือ ใบหาย
<laughs> ใบหลิวหาย โอ้ โหยโอ้โหย สัตว์เลย ตัวเบลอเลยอ่ะ นี่เสียดายว่ะ โคตรไก่ อุ๊ยอ้าวแล้วกัดด้วย โห โห ไฟใหญ่พี่ตั้มเร็ว ใหญ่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 เลยล่ะไม่รู้ว่าช่อน ไม่รู้ว่าช่อนหรือชะโดเนี่ย
ลงไปงัดข้างล่างลงไปงัดข้างล่าง อยู่ไหม
อยู่มุดมันติดป่าอยู่พี่
เข้าป่า
เนี่ย
งัด ล้างไว้ นั่นไง ไอโด งัดขึ้นมางัดขึ้นมา
อุ้ยหลุด
ฮะ
หลุด เนี่ย โอ้ เสียดายว่ะ นู่นนู่นนู่นกัดลูกปลาอยู่นู่น โอ้เสียดายว่ะตัวเนี้ย ตีแล้วละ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 มาแม่งพุ่งตุบ เอ้าเหี้ยติดอะไรวะ มาแล้วครับ ใจเย็นนะตัวใหญ่ มินปากด้วย <coughs> ครับผม มามืด มาไงไม่รู้กัดทีเดียวได้ตัวเลย เรียบร้อย รอดิ้นดีกว่ามั้ง ขัดลึงดึงไว้เลย เดี๋ยวหลุด เฮ้ย มา สวย โอ้ย หลอดแฮวแล้ววันนี้
สำเร็จ
ใสสวยด้วย
ขอบปากด้วย ตัวแรกของวันครับ ใสสวยดำเมี่ยมเลย ใช้กบยางเล็กลองตีดูกัด เข้าขอบปากพอดี ครับผม ตัวแรกของวันขอบคุณครับ อะไรอ่ะถือน้ำไปไหนอ่ะ
โหยลม โอ้โหมากัดยันนี่เลยนี่ว่า กัดนี่เลยอ่ะ ปึ๊กเลย เอ้ย เรียบร้อย แดกแล้วปั๊บ อ้าว
ไม่แตก
ไม่ แล้วทำไมมันไม่กัดอ่ะ
ตีไปดิ
โอ้ เฮ้ยเต่าเฮ้ยเต่าเฮ้ยเต่า เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อุ้ย พี่สายดึงสายเร็ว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  ดึงสายดึงสายสายอยู่นี่ ไม่สายอยู่นี่สายอยู่นี่
ไปอยู่ไหน
โอ้ย
นั่นไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วลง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 อยู่ลง
โอ้โหไม่ทันแล้ว
ดูสายดูสายดูสายอยู่ลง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 
มา
ไปเอาอุ้ย
ตีไหมตีไหม
เดี๋ยว
เราตีเกี่ยวได้สายมาแล้วนะครับ
ตัวมันเริ่มว่ะ
ตัวปลายังอยู่ด้วย
อยู่โอ้อยู่
ติด ฮะ
เข้าป่านั่นน่ะ
ปลาไหน
เนี่ย ออกมาออกมา
อ๋อเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออก
มาเด้อ
ผมไปไม่ได้ มันลื่น เดี๋ยว
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
โอ้ย เดี๋ยวนะมันไม่มีอะไรเกาะด้วยนะ ดึงได้ปะ มาไหม
ไม่มาครับติด
ดึงเรื่อยๆเลยพี่ดึงไว้ดึงไว้ แม่งมุดป่าเลยนี่ว่ะ สรุปสายขาด ช็อกอีก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ก็ขาดไม่เห็น โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยหัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ ปลายสายหาไม่เจอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันดิเอามันดิ เฮ้ย ตกปลากันระมัดระวังด้วยนะครับนี่โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยนะตัวเนี้ยเหลือแต่กระดูก ไปครับผมได้เวลากลับบ้านแล้ว มืดค่ำแล้ววันนี้ ก็ วันนี้ผมแห้ว <laughs> มากับพี่ตั้มแล้วก็แฟน นี่
วันนี้ไม่แห้วครับวันนี้
วันนี้
ไม่แห้ว
เป็นผู้เชือด
วันนี้เป็นผู้เชือดอาทิตย์เมื่อกี้โดนเชือดไปเยอะ
ผมเป็นผู้ถูกเชือด
เป็นผู้ถูกเชือด
เฉือนกันแค่ปลาตัวเดียวปลาช่อน <laughs> แม่เสียดายชะโดตัวแรกเมื่อเช้า ตัวใหญ่หลุด นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บายครับผม